โอ้โห ฝรั่งเต็ม โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มีโฆษณานะครับ มวยไทยนะครับ สุดจริงประเทศไทยครับ นะครับ ฝรั่งไม่กลัวเลยพี่ๆ ดูครับ เต็มดาดฟ้าเรือครับ ไม่ว่าจะเป็น low season high season หรือ low season นะครับพี่ๆ ครับ ก็เต็มแบบนี้ครับ ดู มาแล้วครับ โอ้โห มาพร้อมกันเลยครับ เป็นเรือ My Smart Ferry แล้วก็นำเที่ยวเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ท อันนี้เป็นเรือแอร์นะฮะ อันนี้เป็นเรือแอร์ โอ้ ครับ ฝรั่งใส่ชุดไทยครับ โอ้โห ชุดไทยครับ ดังไกลแล้วครับท่านผู้ชมครับ ฝรั่งชอบเลยครับ สำหรับ My Smart Ferry นะครับ ค่าเรืออยู่ที่ 30 บาทนะครับ ที่รับนักท่องเที่ยวได้ 150 ท่านนะครับ ฝั่งนี้นำเที่ยวเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทนะครับ ราคาตั๋วเรือ 40 บาทนะครับ สุดคึกคักนะครับ การท่องเที่ยวไทยไปแล้วท่านผู้ชมครับ นี่แหละท่านผู้ชม การท่องเที่ยวไทยนะ ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำนะครับ สุดคึกคักจริงๆ ครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเรือหางยาวนะครับ น่าจะเป็นด่วนเจ้าพระยานะครับ เรือหางยาว อันนี้เป็นเรือสำนักนะครับ สำนักสิ่งแวดล้อม กทม. นะครับ ชาวต่างชาติขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วพี่ๆ อู้ ลำนี้เต็มแล้วครับพี่ๆ ครับ โอ้โห ฝรั่งเต็ม โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มีโฆษณานะครับ มวยไทยนะครับ สุดจริงประเทศไทยครับ นะครับ ฝรั่งไม่กลัวเลยพี่ๆ ดูครับ เต็มดาดฟ้าเรือครับ ไม่ว่าจะเป็น low season high season หรือ low season นะพี่ๆ ครับ ก็เต็มแบบนี้ครับ ดู มาแล้วครับ โอ้โห น่าจะเป็นเรือแอร์นะครับ โอ้ รับนักท่องเที่ยวได้ 200 ท่านนะพี่ๆ เต็มดาดฟ้าเรือครับ ให้ชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะพี่ๆ ครับ อู้ นะท่านผู้ชม ฝั่งโน้นจะเป็นสะพานพุทธนะครับพี่ๆ แล้วก็เลยไปก็จะเป็นห้างไอคอนสยามนะครับ มาอีกแล้วลำหนึ่ง ชาวต่างชาติเต็มเลยครับ นะครับ โอ้โห ไม่กลัวแดดนะครับ ไม่กลัวฝนนะ อะไรจะขนาดนี้ครับ ไม่กลัวแดดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น high season หรือ low season นะครับ ต่างชาติก็เต็มเลยครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ อยู่ดาดฟ้าเรือเลยครับพี่ๆ ครับ สุดยอด ขึ้นดาดฟ้าเรือเลยครับ ไม่ยอมลงนะครับ โอ้โห ไปแล้ว เต็มนะครับ เต็มดาดฟ้าเรือแล้ว ส่วนมากนะครับ ชาวต่างชาตินะฮะ แบบไม่กลัวแดดนะครับผม ดูครับ เต็มดาดฟ้าเรือ ไปแล้วท่านผู้ชม
โอ้ นักท่องเที่ยว
ชาวต่างชาติเต็มนั่งเรือเนี่ยครับ ด่วนเจ้าพระยา อ๋อ ชาวต่างชาติเต็มนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือราชินีครับผม ชาวต่างชาติก็ชอบนะ นั่งเรือแบบนั่งด่วนเจ้าพระยานะครับ นะครับ โอ้ เรือนี่แบบว่ามันแบบถอยหลังได้ครับ โอ้ สุดยอดจริงๆ ครับ ถอยหลังได้ โอ้ เต็มลำเรือ เต็มเรือเลยครับ ดูครับ คันนี้ก็จะเทียบท่านะ เป็นเรือ My Smart Ferry ครับ โอ้โห เต็มเรือแล้วครับ อู้ ฝรั่งเต็มเลยครับ ฝรั่งเต็ม
ฝรั่งเต็มเลย บ่เคยเห็นฝรั่ง
เอาผัวสักคนไหม เอาเป็นผัวสักคน
เป็นผู้รอ เขาเจ้าขี่มาแต่ไสวะ
มาจาก โอ้ จากพระอาทิตย์
บ่มีคนไทย มีแต่ฝรั่ง
มีแต่ชาวต่างชาติยังวะ
เขาบ่ย้านแดด
ฮะ
เขาบ่ย้านแดด
บ่ย้านได้พวกนี้ มันชาวต่างชาติเพิ่นบ่ย้านแดดเด้ บ้านเพิ่นอากาศเย็นเด้ โอ้ เต็ม ดูหลังหลายๆ มา อันนี้เป็นเรือแอร์ นี่เรือแอร์ อันนี้รู้สึกว่าจะ 30 บาทมั้ง
แต่ก็บ่เคยนั่ง นั่งจักว่าสิเมาบ่จัก
นั่งบ่ พานั่ง
อยากเมาเรือสิ แต่ก็บ่แน่ได้ลองดู
ลองนั่งบ่ สีแดงจะงามเนาะ ว่าจะพานั่งกันนะ 40 บาท
จักบาท
40 บาท